สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสถานะตอนนี้นะคะ ก็คือกำลังตากผ้าค่ะ กำลังตากผ้าเห็นไหมเอ่ยผ้าเต็มราวเลย กำลังตากผ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือ มีคิวเดินทางนะคะ ก็กลับบ้านไปเที่ยวหาพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวันนี้วันอาทิตย์ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนเที่ยงก็ขอให้มีความสุข กับการกินข้าวเที่ยงกับ คนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีหรือว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุข happy ในวันนี้วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรค่ะ เข้ามาทักทายก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้ไปก่อนนะ ขอตัวไปตากผ้าก่อน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ